เวลาที่เราอ่ะจะทำอะไรอ่ะน้ำอ่ะอยากให้พวกเราอะค่ะกลับไปเริ่มจากจุดแข็งตัวเองก่อน คนเราอ่ะชอบทำสลับกัน ก็คือเราอ่ะมักจะลองหาว่าเฮ้ยวันนี้เรามีจุดอ่อนอะไรอ่ะแล้วเราจะไปเติมจุดอ่อนตรงไหนดี
อันนี้เราทำไม่ได้แน่นอนเพราะเราไม่เก่งด้านนู้นไม่เก่งด้านนี้
ใช่ซึ่งมันจะกลับไปเหมือนตอนไหนรู้ป่ะมันจะกลับไปเหมือนตอนที่เราเรียน คุณก็จะเรียนพิเศษในวิชาที่เราอ่อน มันเลยทำให้เราอะค่ะไม่ได้เติบโตเต็มศักยภาพหรือว่าทำงานในสิ่งที่เราควรจะทำในเรื่องนั้น
ถ้าเรารู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไรและเราทำงานภายใต้จุดแข็งของเราจุดแข็งนั้นน่ะมันจะชัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ใช่ ใช่
Key Solutions Talk.
ตัวเราอ่ะพัฒนาหรือยัง
เออน่าสนใจ
เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าว่า
ครับ
โอเคนะคะแล้วตัวเราเนี่ยเราจะพัฒนายังไงได้บ้างนะคะหลายคนเนี่ยเวลาพอเข้ามาคุยกับน้ำหรือเข้ามาคุยกับพี่ป๊อปเนี่ยด้วยความที่เราเนี่ยอยู่ในสถาบันฝึกอบรมเนอะแล้วก็เราเนี่ยมี
ครับ ครับ
training ให้กับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน คนก็จะชอบเดินเข้ามาถามว่าเฮ้ยเราจะพัฒนาตัวเองยังไงดีหรือว่าเฮ้ยในวันนี้มันมี
ใช่
skill เยอะแยะเลยอ่ะเราควรจะเริ่มยังไง
อืม ครับ
วันนี้น้ำก็เลยอยากมาชวนคุยค่ะในเรื่องของการที่เราจะพัฒนาตัวเอง จากจุดเนี้ยไปยังจุดที่เราภาคภูมิใจได้ยังไงนะคะ
อืม ครับ
อย่างแรกเลยอ่ะน้ำอ่ะมักจะแนะนำให้คนเราอ่ะรู้ก่อนว่าจุดแข็งของตัวเองคืออะไร
จุดแข็งของน้ำคืออะไรครับ
คือน้ำเนี่ยน้ำจะมีความสามารถในเรื่องของการพูดการสื่อสาร
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งที่เราทำงานด้านนี้ด้วย แล้วก็ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะน้ำก็มีโอกาสได้เป็นทั้งดีเจเป็นพิธีกรเป็นการลงเสียงหรือว่าเป็นสิ่งที่เราอ่ะทำในเรื่องนี้มาเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดแข็งน้ำอยู่ละ
อา มีอะไรครับนอกจากว่าการสื่อสารที่ดีนะครับการใช้น้ำเสียงที่เหมาะสมหรือว่าการเลือกภาษาคำพูดที่ถ่ายทอดได้ดีมีอะไรครับที่เป็นจุดแข็งของน้ำ
อืม อืมอืมอืม อ่ะ ก็เนี่ยในเรื่องของอารมณ์การรู้สึกว่าเป็นคนจริงใจอะไรพวกนี้จริงๆอ่ะมันเป็นข้อที่เป็นจุดแข็งใช่ป่ะทีนี้ถามว่าแล้วเรา
อา
raise ประเด็นเรื่องจุดแข็งขึ้นมาทำไม
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราอ่ะจะทำอะไรอ่ะน้ำอ่ะอยากให้พวกเราอ่ะค่ะกลับไปเริ่มจากจุดแข็งตัวเองก่อน
อืม
เพราะว่าคนเราอ่ะชอบทำสลับกันก็คือเราอ่ะมักจะลองหาว่าเฮ้ยวันนี้เรามีจุดอ่อนอะไรอ่ะแล้วเราจะไปเติมจุดอ่อนตรงไหนดี
อันนี้เราทำไม่ได้แน่นอนเพราะเราไม่เก่งด้านนู้นไม่เก่งด้านนี้
ใช่ซึ่งมันจะกลับไปเหมือนตอนไหนรู้ป่ะมันจะกลับไปเหมือนตอนที่เราเรียนเวลาที่เราเรียนอ่ะคุณเรียนพิเศษวิชาอะไรคุณก็จะเรียนพิเศษในวิชาที่เราอ่อนอย่างเช่นสมมติว่าเราเก่งเลขแต่ว่าเราห่วยอังกฤษ
อืม อา อืม
คุณก็จะไปเรียนเสริมอังกฤษเพื่อที่จะให้อังกฤษอ่ะมันโอเคแต่เลขอ่ะถามว่าคุณเรียนเสริมเลขว่าคุณไม่มีทางเรียนเสริมเลขแน่นอนเพราะคุณรู้สึกคุณเก่งแล้วใช่ป่ะ
อืม อา
มันก็เลยไอ้วิธีคิดเนี้ยมันก็เลยติดมาตอนโตว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำอะไรสักอย่างนึงอ่ะเฮ้ยเราไม่เก่งอะไรวะเราต้องไปเรียนเสริมอะไรวะ
อืม อา อา
นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราอ่ะสุดท้ายเราเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วจุดแข็งของเรามันคืออะไรแล้วบางทีเราไม่กล้าที่จะบอกด้วยซ้ำว่าจุดแข็งเราคืออะไรเพราะเรารู้สึกว่ามันได้หรอมันดีหรอมันเลยทำให้เราอะค่ะไม่ได้เติบโตเต็มศักยภาพหรือว่าเฮ้ยทำให้เราไม่ได้ทำงานในสิ่งที่เราควรจะทำในเรื่องนั้นอ่ะ
อืม ตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไรนะครับและเราทำงานภายใต้จุดแข็งของเรา
อืม ใช่
นะครับพอเราทำงานภายใต้จุดแข็งของเราจุดแข็งนั้นน่ะมันจะชัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ใช่ ใช่
นะครับยกตัวอย่างอย่างน้ำชัดเจนมากครับเพราะน้ำบอกว่าจุดแข็งของตัวเองคือการ
อืม
นำเสนอการถ่ายทอดคำพูดนะครับ
อืม
การกรองคำพูดการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ และน้ำก็ค่อยๆใช้จุดแข็งเนี้ยเดินทางมาจนประสบความสำเร็จในวันนี้
ใช่ ใช่ คือจริงๆอะก่อนที่น้ำจะเป็นวิทยากรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมาทำงานในเรื่องของการสื่อสารการอย่างที่น้ำเล่าอะมาตลอดเลยนะ
นะครับ อืม
พอน้ำรู้ว่าเฮ้ยโอเคน้ำสื่อสารได้น้ำเริ่มจากการเป็นพิธีกรน้ำเริ่มจากการที่น้ำเคยไปสอบผู้ประกาศข่าวด้วยนะ
อืม อา
แล้วก็
สวัสดีครับคุณหทัยรัตน์ครับ
ใช่นะเคยไปสอบผู้ประกาศข่าวแล้วมันก็เป็นเรื่องนี้เหมือนกันคือน้ำอาจจะทำอะไรตามที่เรารู้สึกว่าเราถนัดแล้วเราพัฒนาได้
แล้วเราจะหาจุดแข็งของตัวเราได้ยังไงอะครับ
อืม คืออย่างแรกอะเราต้องรู้ก่อนเลยว่าเราอะทำอะไรแล้วมันเป็นธรรมชาติมันจะมีบางอย่างที่เราอะทำเป็นธรรมชาติแล้วคนอะจะมาถามเราว่าเฮ้ยทำไมทำสิ่งนี้ได้
อืม เช่นบางคนบอกว่านี่ทำไมเธอทำงานเป็นระเบียบจังเลยอะ
ใช่
ทำไมทำ Excel แล้วแบบเฮ้ยเก่งจังเลยอะ
ใช่
บางคนทำ Presentation โอ้โฮ PowerPoint แบบ
เฮ้ยทำสวย
สุดยอด Canva แบบทำดีมาก
ซึ่ง จุดเนี้ยคือต้องระวังเพราะเราอะมักจะตอบเขาอะไรรู้ป่ะ ไม่นะก็ปกติเราก็ทำอยู่แล้ว
เออครับ
ซึ่งไอ้คำคำนี้แหละมันทำให้คุณอะกลบจุดแข็งตัวเองรู้ป่ะ
อืมๆ
ถ้ามีใครอะทักอะไรคุณอะเรื่องเดิมๆว่าคุณทำได้ดีจังเลยอะ ให้ลองสังเกตดีๆนะว่าอันนั้นน่ะมันอาจจะเป็นจุดแข็งเราเพราะเราชอบปฏิเสธเฮ้ยโอ้ไม่หรอกจริงๆก็เป็นเพราะปกติอะแกใครๆก็ต้องทำงานเป็นระเบียบปะแกเฮ้ยจริงๆอะคุณอาจจะเป็นฮอนโดมาริเอะก็ได้นึกออกปะที่แบบจัดบ้านเป็นระเบียบแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าธุรกิจได้เยอะมากแบบนี้ค่ะลองสังเกตดูว่าสิ่งที่คุณทำได้โดยที่มันดูเป็นธรรมชาติจังเลยอะแล้วคนอื่นอะเริ่มมาบอกว่าเฮ้ยทำสิ่งนี้ได้ดีนะ
ใช่ อืม เริ่มมาพูดบ่อยๆแล้ว
ใช่อันนี้ให้ลองเก็บไปคิดดูนะว่าเอ้ยเฮ้ยอาจจะต่อยอดอะไรได้หรือเปล่า
ครับ
อย่าคิดว่าความสามารถที่ตัวเองมีอะเป็นสิ่งธรรมดา
ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับในการหาจุดแข็งของตัวเราเองคือนอกจากบางคนรู้เร็วแต่บางคนเนี่ยยังไม่รู้หาไปเรื่อยๆครับ
อา เออทดลอง
ค่อยๆหานะครับเพราะชีวิตคือการเรียนรู้เราเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไปจนเจอจุดบางจุดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจมัน
อืมๆใช่ อืม
เราถลำลึกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอันเนี้ยแสดงว่าเรารู้สึกชอบนะครับเราสนใจแล้วเราจะเก่งในเรื่องที่เราเรียนรู้ครับความรู้ฆ่าความกลัวเสมอ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ลองดูว่าอะพอเราหาจุดแข็งเจอแล้วให้ลองดูว่างานแบบไหนอะนะคะที่มันจะตอบโจทย์จุดแข็งของเรานะคะแล้วก็หาวิธีอะค่ะเสริมจุดแข็งของเราเนี่ยในมิติต่างๆไปเรื่อยๆ
อืม อืม อา
นะคะคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยค่ะอย่างสมมุติว่าอะน้ำบอกว่าเฮ้ยน้ำอะเป็นคนถนัดเรื่องของการสื่อสาร
อืม
น้ำก็เลยลองไปเรียนเพิ่มทีนี้น้ำเรียนเพิ่มอะไรน้ำเรียนเพิ่มเรื่องของการสอนเรียนเพิ่มเรื่องของการเป็นเทรนเนอร์เพราะว่าน้ำอะเป็นพิธีกรเป็นดีเจอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยเราออกเสียงเก่งละเฮ้ยแต่เราจะทำยังไงว่าเราจะมีทักษะการถ่ายทอดอะเราก็ยังต่อยอดเรื่องเดิมว่าเฮ้ยงั้นถ้าเราสอนล่ะ
อืม อา ครับ อา อืม
แล้วเราจะมีทักษะการสอนยังไงมันก็คือยังเป็นเส้นเดียวกันอยู่แบบเนี้ยค่ะเพราะว่าเฮ้ยเราก็ในมิติหนึ่งน้ำก็ชอบในการหาความรู้ใช่ป่ะเราจะเอาความรู้มาถ่ายทอดยังไงมันก็ยังเป็นเส้นของการสื่อสารอยู่อันเนี้ยก็คือการที่เราอะลองไปดูว่าแล้วเราจะต่อยอดจุดแข็งของเราเนี่ยได้จากมิติไหนนะคะ
อืม ครับ
พอเราต่อยอดเสร็จแล้วค่ะข้อต่อมานะก็คือ
ข้อ 2นะครับ
ค่ะให้พาตัวเองเนี่ยไป
อืม
ไปอยู่ในจุดที่คุณอ่ะจะได้ใช้จุดแข็งอันนั้น เพราะว่าพอเราได้ใช้จุดแข็งของเราอย่างแรกเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่าย
ครับ อืม
แล้วเราภูมิใจแล้วเรามั่นใจแล้วเราจะกล้าในการทำอะไรที่มันแตกต่างนะเราจะกล้าทำอะไรที่มันแตกต่างแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะชีวิตมันก็ไม่ได้ยากเพราะว่าคนบางคนนะรู้สึกว่าโอ้ยทำไมชีวิตยากจังเลยเพราะคุณอ่ะมัวแต่มองจุดอ่อนของตัวเองแล้วก็มัวแต่จะไปแก้ไขในสิ่งที่เราทำได้ไม่ดีตลอดโดยมองข้ามไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีบางอย่างที่มันก็ง่ายนี่หว่า
อืม ใช่ขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับ
นะคะ
ด้วยความที่เราเองมีโอกาสไป train ให้หลายองค์กรนะครับมีองค์กรหนึ่งเป็นค่ายรถยนต์
อืม อืม
ยักษ์ใหญ่รถยุโรปนะครับก็ตอนนั้นไป
ค่ะ
train นะครับไปเจอคนหนึ่งเป็น top sales เลย
โว
นะครับก็ไปคุยกับเขาว่าเข้ามาก้าวเข้าสู่การเป็นพนักงานฝ่ายขายได้ยังไงทำไงถึงเป็น
้
top sales ขายเก่งตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่ จริงๆตอนสมัครเข้ามาเนี่ยนะครับเขาว่าจบด้านบัญชีมา
อืม โอ้โหคนละสายเลย
ย้อนกลับมาว่าทำไมเขาจบด้านบัญชีเพราะว่าตอนเอ็นเนี่ยโอ้โหยุคเอนทราเลยตอนนั้นเอ็นเนี่ยนะครับเขาเลือกมานะครับเขาเรียนเก่งไงเขาเลยเลือกคณะและสอบเข้าบัญชีได้นะครับแต่พอเรียนบัญชีไปปุ๊บเนี่ยเขาเรียนได้นะเรียนจบด้วยอาจจะไม่ถึงเกียรตินิยมครับแต่ก็เรียนได้ดีอะนะครับก็เลยคิดว่าวิชาชีพทางด้านการบัญชีเนี่ยจะมาทำเป็นอาชีพ
อืม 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 ค่ะ น่าจะ work อ่ะ
แต่พอเข้ามาทำงานในธุรกิจรถยนต์นะในโชว์รูมที่หนึ่งนะครับปรากฏว่านะครับระหว่างที่ทำงานบัญชีครับแล้วตัวเองก็เริ่มสนใจว่ารถรุ่นนั้นก็สวยรุ่นนี้ก็สวย
อืม
แล้วก็เกิดการบอกต่อให้กับเพื่อนนะครับมาซื้อรถที่โชว์รูมตัวเองได้
อืม
นะครับทางผู้บริหารบอกว่าเฮ้ยขายเก่งนี่ลองเป็นพนักงานขายไหม
อืม
ดูนะครับผู้บริหารบอกว่าขายเก่งนี่ลองเป็นพนักงานขายไหมนั่นแสดงว่าผู้บริหารเห็นจุดแข็งในตัวคนคนนี้จริงไหมครับเป็นข้อแรกเลย
ใช่ เออ
นะครับปรากฏว่าน้องคนนี้ก็บอกได้ครับพี่เพราะว่าอยากลองศึกษางานใหม่ๆ
อืม เอ้ย
ค้นหานะครับ
ลองหาวิธีใช้จุดแข็งเห็นป่ะเออเขาพยายามลองหาวิธีใช้จุดแข็ง
ใช่ครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปลองเป็นพนักงานขาย
อืม
ไม่น่าเชื่อครับทำไป3เดือน3เดือนแรกนะ ขายไม่ค่อยได้
โอ้โห
แต่ปรากฏว่ารู้สึกว่าอินมากขึ้นเรื่อยๆ
อา
นะครับมันเป็นช่วงของการปรับนะครับ
ผลลัพธ์ยังไม่ดีแต่เราปรับจูนอยู่ปรับจูนอยู่เออดีนะ
ใช่ใช่ แต่ตั้งแต่เดือนที่4เป็นต้นมายอดขายเขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยครับเขาเป็น top sales นะครับของบริษัทเนี้ยมา3ปีซ้อนแล้ว
โอ้โฮ
3ปีซ้อนนะครับอย่าลืมนะครับจุดเริ่มต้น
ยินดีด้วยอะเลิศอะ
ทำงานบัญชี
เออ
ตอนนี้เป็น top sales
เออ
ตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่ sales manager
ว้าว
ในอายุไม่ถึง30ครับ
อุ๊ยเก่งอะ
นะ
โอ้ซึ่งอันเนี้ยน้ำอะแอบบอกเรื่องหนึ่งคนหลายคนอะจะนอยรู้ป่ะเวลาที่ทำงานแล้วจบมาแล้วทำงานไม่ตรงสาย
อ่า อ่า
แต่น้ำไม่อยากจะบอกว่ามันมีข้อดีนะอย่างเช่นเมื่อกี้คุณลองดูนะ
ครับ
เรียนบัญชีค่ะแต่พอเรียนไปแล้วก็อ่ะก็เรียนได้แต่จริงๆแล้วชอบขายชอบบอกชอบคุย
อืม อืมอืมอืม
คุณจะกลายเป็นเซลล์นะที่เก่งบัญชีด้วย
ครับ
ซึ่งถามว่าเซลล์ที่เก่งบัญชีเนี่ยมีมากหรือมีน้อยมีน้อยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเซลล์เลยอ่ะเขาจะถนัดงานหน้าบ้านส่วนเรื่องงานหลังบ้านเขาจะไม่ยุ่ง
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะการที่วันนี้คุณลองดูนะว่าถ้าเราอะค่ะจบแล้วรู้สึกว่าเราทำงานไม่ตรงสายหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นจะได้เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อนในสมัยเรียนแล้วเราเรียนมาอย่างนึงเราทำงานอย่างนึงลองเอา จุดแข็งทั้งสองอันน่ะที่คุณเคยได้เรียนรู้มาแบบ 4-5 ปีอ่ะ
อืม
เอาลองมาดูว่ามันจะมาช่วยเสริมจุดแข็งจริงๆที่คุณมีทางธรรมชาติยังไงได้บ้าง เพราะว่าอย่างของการเป็นเซลล์อย่างเงี้ยอย่างเคสเมื่อกี้คือจุดแข็งเขาอะที่เป็นเรื่องของการขายการ
ใช่
sharing อันนี้เป็นธรรมชาติ
ครับ
แต่เรื่องของบัญชีอะคือเขาเรียนรู้มานั่นแสดงว่าเขาอะเริ่มมีจุดแข็งอะ2อันนะแล้วถ้ามันเอามา
อา อืม
combine กันได้นั่นแปลว่าเวลาเขาให้คำปรึกษาในเรื่องของการซื้อรถอะเขาปรึกษาในเรื่องทางบัญชีได้เลยและจบในคนเดียวอันนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบโหว้าวมาก
เยี่ยมเลย ใช่ อืม
น้ำเลยอยากให้กำลังใจนะสำหรับคนที่แบบว่าโอ้โหจบมาแล้ว ไม่ได้ตรงไม่ได้อะไรอ่ะแสดงว่าคุณน่ะมีจุดเก่งอ่ะ มากกว่าแค่1จุดนะคะลองเอาจุดเก่งของคุณน่ะเอาลองมาผสมผสานกันแล้วมันอาจจะช่วยอะไรให้เรารู้สึกว่าเราสนุกกับการทำงานน่ะได้มากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
2ข้อแล้วมีอะไรอีกครับ
ต่อมานะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราอ่ะเริ่มใช้จุดแข็งของเราจนเรารู้สึกว่ามันเปล่งประกายมากๆแล้ว
ครับ
ทีนี้ได้เวลาแล้ว <laughs> ลองมาดูว่าแล้วไอ้จุดที่เราอ่ะอาจจะยังไม่ได้ดีมากนักอะค่ะ
อืม
แต่มันส่งผลต่อการทำงานเนี่ย
อืม
เราอ่ะจะหาทีมเนี่ยมาช่วยหรือว่ามาทำตรงนี้ยังไงได้บ้าง น้ำยังไม่ได้บอกให้แก้นะคือถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณแก้ไประหว่างทางอ่ะอันนั้นโอเคแต่จังหวะหนึ่งอ่ะสมมติว่าคุณอ่ะเฉิดฉายมากๆแล้วกับจุดแข็งของคุณนะคะ
อืม
สิ่งที่น้ำแนะนำในการทำงานหรือทำธุรกิจนะนั่นคือการสร้างทีมค่ะ
อืม
เพราะว่าการที่เราอ่ะทำหลายๆอย่างพร้อมกันน่ะน้ำเชื่อว่ามันเกิดได้แต่มันเกิดยากแต่ถ้าเราอยากจะ ทำให้เราอ่ะโฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ดีไปเลยอ่ะแล้วหาคนที่เขาเก่งเรื่องอื่นๆอ่ะมาอุดรอยรั่วอันเนี้ยนะว่าเป็นวิธีการทำงานที่ฉลาดอย่างเช่นสมมติว่าเราอะค่ะเป็นคนที่ อย่างยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าเก่งเรื่องของการสื่อสารยกตัวอย่างน้ำไปเรื่อยๆก็ได้แต่น้ำอ่ะไม่เก่งในเรื่องของการทำข้อมูลเลยอ่ะน้ำไม่เก่งในเรื่องของการแบบจัดเรียงเอกสาร
เห็นเห็น Excel เป็นไงครับ
เห็น Excel แล้วแบบโอ้คุณพระ
เห็นเอกสารเป็นไงครับ
คือการกด sum เนี่ยถือว่าเป็นสูตร Excel ที่น้ำแบบ
สุดยอดแล้วเนี่ย
เราสามารถกด sum เลขได้นี่คือแบบ แต่ว่า <laughs> คือมันไม่ได้ไงในการทำงานคือแค่กด sum แล้วมันไม่รอดไง
อืม
น้ำก็เลยต้องมีทีมที่แบบโอเคก็ลองดูว่าโอเคน้องคนเนี้ยเขาทำแอดมินเก่งเอกสารน้ำก็เลยให้เขาเนี่ยทำเรื่องนั้นไปเลยแต่ไม่ใช่ว่าน้ำไม่รู้เรื่อง Excel เลยนะน้ำรู้ว่าน้ำต้องการอะไรและน้ำรู้ว่า Excel ทำอะไรได้บ้างแต่น้ำไม่สามารถที่จะใช้สูตรหรือว่ารู้สูตรได้คือเหมือนว่าเราอะค่ะกลายเป็นเรารู้ภาพรวมว่าเราอะต้องการอะไร
อืม
แล้วเราสื่อสารได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่อยากจะได้รับความช่วยเหลือจากจุดแข็งของทีมเราเนี่ยคืออะไร
อืม ครับ
เนี่ยค่ะอย่างเช่นอะหรือว่าอย่างง่ายมากเลยน้ำมีทักษะการสื่อสารน้ำกำลังอัด YouTube กับพี่ป๊อปใช่ป่ะแต่น้ำอะจัดไฟก็ไม่เป็นน้ำตั้งกล้องก็ไม่ได้น้ำก็เลยต้องมีไม้ที่ยืนอยู่หลังกล้องเนี่ยมาช่วยทำ production เพื่อที่อะไรน้ำจะได้ไม่ต้องมาแบบว่าอู้ตายแล้วฉันพูดเก่งฉันทำคอนเทนต์พี่หนูอยากทำ YouTube ทำยังไงดีคะหนูไปเรียนถ่ายรูปก่อนดีไหมคะพี่คะเดี๋ยวหนูไปเรียนตัดต่อคุณพระภพชาติหน้านะคะเราก็จะมี
ตัดต่อเอง
YouTube นึกออกป่ะ มันไม่ได้มันไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราใช้จุดแข็งเราเลย แล้วเราก็ใช้ทีมอะค่ะในการที่เขามีจุดแข็งตรงนั้นน่ะ แล้วเราเอาจุดแข็งมาแชร์กัน แล้วทีมมันจะกลายเป็นทีม และมันจะไม่มีใครอะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เก่งเราไม่ดีเฮ้อก็คุณน่ะกำลังใช้จุดแข็งคุณทำงานอยู่ไง
อืม
เนี่ยค่ะนะว่าอันเนี้ยมันคือการทำงานที่ฉลาดแล้วแต่ละคนน่ะเขาก็จะเติบโตในแนวทางของเขาด้วย
ใช่ครับ
นะคะ อืม
จริงๆรวมไปถึงคนที่ทำงานในตำแหน่งงานเดียวกันนะ
ใช่
สมมุติยกตัวอย่างบัญชีเหมือนกัน
เออ
ฝ่ายขายเหมือนกันนะครับฝ่ายผลิตเหมือนกันอะไรก็แล้วแต่ในตำแหน่งงานเดียวกันนะเพื่อนร่วมงานของเราอะเขาเก่งกว่าเราไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเสมอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นว่าเราต้องมีลูกน้องอย่างเดียวแต่ประเด็นสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไร
เออ ใช่ๆ อืม เออ
นะครับเราใช้จุดแข็งของเราในการทำงานร่วมกับจุดแข็งของเพื่อนครับ
ใช่ค่ะ อย่างแผนก HR อย่างเงี้ย HR ก็จะมี
อา
HRM HRD
ใช่
HRM เนี่ยก็คือจะดูเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนตางๆใช่ค่ะ
อืม่
HRD เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาคน คนบางคนนะที่น้ำเคยไปคุยมานะเขาทำงานตำแหน่ง HR นะ แต่บางคนน่ะเก่ง
อืม
Recruit คือเป็น HR ที่เก่งในการหาคน
ไม่เหมือนกัน
ใช่เขาก็จะไปทำแบบเป็น Recruit เลยเป็น HR เหมือนกันแต่เป็น
ใช่
Recruit อ่ะคนบางคนเฮ้ยเก่งแต่ HRD คือชอบมากเลยการพัฒนาศักยภาพบุคคลในองค์กรก็จะทำอย่างนั้นอ่ะคนบางคนอ่ะเก่งมากในการทำ payroll ทำโน่นทำนี่เขาก็จะไปทำในเรื่องนั้นคุณเห็นป่ะ HR เหมือนกันอ่ะแต่ก็ยังมีความแตกต่างใน in detail เพราะฉะนั้นเนี่ยลองหาให้เจอว่าตัวเราเองอะค่ะเก่งในด้านไหนแล้วเราอยากจะทำงานเนี่ยและต่อยอดความเก่งของเราในด้านไหนแล้วก็การทำงานตามจุดแข็งนะคะมันจะช่วยลดสิ่งหนึ่งก็คือช่วยลดสิ่งที่เรียกว่า
ใช่ครับ อืม
burn out
ใช่ครับ
เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราสนุกแล้วเราก็เฮ้ยได้พัฒนาตัวเองเพราะว่าหนึ่งใน
อืม
keyword ของการทำงานอะนำว่าตอนนี้โอเคคนทำงานอยากได้เงินอันเนี้ยปกตินำก็อยากได้พี่ป๊อปก็อยากได้ไมค์ก็อยากได้แต่หนึ่งในนั้นอะมันคือการที่เราได้รับคุณค่าอะไรบางอย่างจากงานงานนั้น
ใช่ ครับ
และการทำงานตามจุดแข็งอะเราจะรู้สึกว่า มางานอะมันมีคุณค่าจริงๆอืม
ครับ การทำงานภายใต้จุดแข็งของเราเราค่อยๆพัฒนาจุดอ่อนหรือหาทีมหาคนมาช่วยเสริมจุดอ่อนของเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับพูดโดยรวมมันคือ
อืม
personal growth
อา
personal growth คืออะไรครับคือตัวเราเนี่ยพยายามพัฒนา skill ต่างๆของเราด้านต่างๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการพัฒนาเนี่ยมันไม่เริ่มจากการที่ว่าเราเป็นอะไร
อืม
แต่การพัฒนามันเริ่มต้นจากการที่เรามีความคิดที่จะพัฒนาจุดแข็งของเราก่อนนะครับค่อยๆเติมเต็มเรื่องจุดอ่อนของเราเนี่ยครับนี่คือการพัฒนา
อืม
personal growth
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่ป๊อปบอกเลยก็คือค่อยๆดูว่าจุดอ่อนเรามีอะไรใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าจุดแข็งเราอะเราแน่นแล้วเราภาคภูมิใจกับสิ่งนี้แล้วทีเนี้ยถ้าเราเริ่มมีเวลาหรือว่าเราเริ่มที่อยากจะ
อืม อืม
explore หรือว่าค้นหาอะไรใหม่ๆไอ้จังหวะนั้นแหละคุณค่อยลองไปเติมในสิ่งที่วันนี้คุณอาจจะยังไม่เก่งอย่างเช่นตัวน้ำเองเงี้ยน้ำอาจจะลองไปเรียนเรื่องของ
อืม อา
AI
อืม
น้ำอาจจะลองไปเรียนเรื่องแบบตัดต่อเบื้องต้นแต่ไม่ได้เรียนเพื่อคาดหวังว่าโอ้โหวันหนึ่งฉันจะแบบเป็น
อืม
expert นะแต่เรียนเพื่อที่จะอุ๊ยลองดูซิว่าเราจะสนุกกับมุมไหนได้บ้างหลังจากที่เรารู้แล้วว่าจุดแข็งของเราและจุดที่เรามั่นใจเนี่ยคืออะไร
ใช่ ใช่ ใช่
อย่าทำสลับกันโอเคป่ะพอถ้าทำสลับกันปุ๊บกำลังค้นหาตัวเองอยู่list มาเลยจุดอ่อนคืออะไรแล้วไปเรียนเสริมจุดอ่อน มันจะโตไม่ทันนะจ๊ะ
โอเค ฝากไว้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับกับ Key Solution Talk ของเราครับ
ได้ค่ะ เจอกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe และถ้าเกิดว่าอยากให้เพื่อนหาจุดแข็งเจอเนี่ยนะคะ ก็แชร์ EP เนี้ยไปให้เพื่อนก็ได้นะคะ ให้น้ำกับพี่ป๊อปเนี่ยนั่งเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เชื่อว่าน่าจะเจออะไรบางอย่างที่เฮ้ย มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเรา แต่อุ้ย คนอื่นก็ชมเราอยู่นะ ลองดูค่ะ
โอเคครับ เจอกันครับ